ราะว่ามีผลงานต้องการนำนโยบายเนี่ยมาต่อยอด แล้วก็เป็นการประกันความมั่นคง เป็นสายกลางที่ไม่มีการแบ่งสี
ความเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทยได้ข้อสรุปแคนดิเดตนายกในบัญชีของพรรคแล้วนะคะเลขาธิการพรรคเพื่อไทยคุณภูมิธรรมเวชยชัยบอกค่ะว่าประชุมตัวแทนจังหวัดหัวหน้าทั้งสี่สาขาแล้วก็รับฟังความคิดเห็นสมาชิกผ่านทางเว็บไซต์ที่เสนอมาเนี่ยมีห้ารายชื่อนะคะก็คือหนึ่งคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์แล้วก็มีชื่อของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์คุณกิติรัตน์ ณ ระนองคุณชัยเกษมนิติสิริและพลตำรวจโทวิโรจน์เปาอินมีห้าชื่อพลตำรวจโทวิโรจน์เนี่ยขอถอนตัวไป ที่สุดแล้วกรรมการบริหารพรรคมีมติส่งสามรายชื่อก็คือคุณหญิงสุดารัตน์คุณชัชชาติคุณชัยเกษมโดยไม่มีการจัดลำดับนะคะส่งสามชื่อนี้ไม่จัดลำดับไม่ว่าใครเป็นแคนดิเดตนายกคุณภูมิธรรมเลขาพรรคบอกว่าร่วมมือกันทำงานได้และทั้งสามท่านนี้ก็จะอยู่ในบัญชีรายชื่อสสแบบบัญชีรายชื่อทั้งหมดด้วย คุณชัชชาติสิทธิพันธ์เมื่อวานนี้ลงพื้นที่ปราศัยที่โคราชค่ะประกาศว่าการต่อสู้ในสนามเลือกตั้งครั้งนี้ เป็นการต่อสู้ระหว่างฝ่ายประชาธิปไตยกับเผด็จการถ้าประชาชนอยากจะให้ฝ่ายประชาธิปไตยชนะต้องเลือกผู้สมัครพรรคเพื่อไทยและพรรคที่อยู่ฝ่ายประชาธิปไตยโดยเฉพาะนครราชสีมาชาวโคราชต้องเลือกแบบยกทีมทั้งจังหวัด คุณชัชชาติบอกว่าประชาชนไม่ได้เกลียดทหารรักทหารด้วยซ้ำไปเพราะว่าทหารเป็นส่วนหนึ่งของประเทศมานานแล้วแต่อาจจะมีทหารบางกลุ่มที่ไม่ได้ทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่